การบาดเจ็บของกำลังพลก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ครั้งนะครับ ใน 2 ครั้งหลังนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับ จะได้มีการนำท่านทูตานุทูตนะครับ แล้วก็ สื่อมวลชนตัวแทนบางส่วนนะครับ ไปดูใน พื้นที่นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นการลงพื้นที่นะครับสำหรับในรายละเอียดเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยผมก็อาจจะขออนุญาตมาชี้แจงให้สื่อได้รับทราบนะครับ เราขออนุญาตว่า คือตลอดที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่กัมพูชาเนี่ยก็จะปฏิเสธโดยบอกว่าหลักฐานที่ฝ่ายไทยมีนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะครับ บางครั้งก็ พูดในทำนองเหมือนกับว่ามันเป็นการเซตการจัดขึ้นนะโดยฝ่ายไทยเองนะครับ โดยรูปแบบต่างๆนานา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันเป็นการปฏิเสธที่ ขาดเหตุผลแล้วก็ถือว่าไม่มีน้ำหนักนะครับแต่นี้ฝ่ายไทยก็ เราก็ยังมีข้อสังเกตนะที่น่าสนใจไว้ให้พิจารณานะครับหนึ่งเลยก็คือทุ่นระเบิดเรื่องทุ่นระเบิดนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่กัมพูชาจะพูดถึงว่าในอดีตเนี่ย มันตกค้างจากสงครามในอดีตนะครับ ซึ่ง ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะสำหรับระเบิดที่ตกค้างอยู่ในอดีตนั้นเนี่ยทาง TMAX เนี่ยนะครับได้ดำเนินการเก็บกู้แล้วนะครับ มีรายงานไปใน องค์กรสากลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ระเบิดที่พบเนี่ยนะ มีอยู่ 1,300 ลูกนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ไม่มี แบบชนิด PMN2 อย่างที่เรา ได้พบเจออยู่นะครับในปัจจุบันนะครับ สำหรับ สองนะครับ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสอดรับกันในเรื่องของหลักทางยุทธวิธีนะครับ หลักทางยุทธวิธีคืออะไรก็ในกรณีที่ทางกัมพูชานั้นเนี่ยเคยมา มีการวางกำลังด้วยกำลังทหารอย่างครั้งแรก มีการวางกำลังในลักษณะแนวคูเลตนะครับ ข้างหน้าของแนวคูเลตเนี่ยเราก็จะพบกับเรื่องของสนามทุ่นระเบิดนะครับ ซึ่งเป็นการวางไว้ลักษณะเหมือนเป็นกลุ่มนะและทุกเหตุการณ์เนี่ยนะครับ หลังจากที่มีกำลังพลเราได้รับบาดเจ็บ เราก็จะไปตรวจสอบในพื้นที่เราก็จะเจออยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับ ส่วนประเด็นที่3เนี่ย เรามองด้วยหลักการของธรรมชาตินะครับ เรามี ผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนเนี่ยอยู่แค่แล้วก็คือไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ไทย มันก็เป็นอื่นไม่ได้ที่จะต้องเป็นกัมพูชานะครับและนี้ เราจะสังเกตว่า ในฝ่ายไทยเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันไม่มีใครที่ตั้งใจจะกระทำเพื่อให้เกิดการบาดเจ็บสูญเสียกับกำลังพลของตัวเองนะครับทั้ง5ครั้งมีเฉพาะกำลังพลของฝ่ายไทยเท่านั้นที่เป็นผู้บาดเจ็บนะครับ ต่อไปหลักฐานอีกประการหนึ่งนะครับก็คือเราจะเห็นภาพหลุดนะครับเป็นภาพหลุดจากอินฟลูเอนเซอร์นะซึ่งเป็นภาพที่ดำเนินการโดยฝั่งกัมพูชาเองนะครับ ไปถ่ายภาพทำคอนเทนต์ที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นมีภาพพวง ชุดทุ่นระเบิด PMN2 นะครับ วางกองอยู่บริเวณ ตัวปราสาทนะครับซึ่งจากการถ่ายภาพนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่าพวงระเบิดนั้นมันก็เข้าร่วมอยู่ในเฟรมนะครับซึ่งมันเป็นการทำโดยฝั่งกัมพูชาเองเพราะนั้นจะบอกว่ามันเป็นการ set up กันขึ้นมาเพื่อปลอมภาพก็เป็นไปไม่ได้นะครับต่อไปอีกประการหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าการเก็บนะครับแล้วก็การเก็บกู้หรือการเข้าตรวจพื้นที่ในแบบปานีตหลังจากที่เราได้เข้าไปควบคุมพื้นที่นะที่กัมพูชาเคย มาอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยสังเกตว่าพอหลังจากสถานการณ์เนี่ยเมื่อเราไปควบคุมได้เนี่ยเราก็จะ เวลาตรวจแบบปานีตแล้วเราก็จะเห็นว่า มีนะครับระเบิด PMN2 เนี่ยนะครับเหลืออยู่ในบริเวณนั้นก็คือจุดที่ภูมะเขือเมื่อวันที่4เราก็เห็นอีกนะครับคือสรุปโดยพอออกไปแล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีร่องรอยนะครับของระเบิดชนิดอยู่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็มี อันนี้เป็นหลักฐานชิ้นที่6นะครับก็คือภาพคลิปนะครับเราจะเห็นว่าเราได้มาในทางลับนะครับแต่ว่าก็มีการเผยแพร่ไปแล้วนะครับเป็นภาพพร้อมกับคำสนทนาด้วยนะครับเป็นภาษากัมพูชา มันเป็นภาพลักษณะของมีการที่จะเหมือนเก็บเพื่อจะเคลื่อนย้ายไปติดตั้งในที่แห่งใหม่นะครับเพื่อเตรียมไปวางในพื้นที่แห่งใหม่โดยทหารกัมพูชาเองนะครับซึ่งเชื่อว่ากรณีหลักฐานที่ผมพูดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ6นะฮะ6รายการด้วยกันนะครับซึ่งทั้งภาพคลิปด้วยเนี่ย ที่แสดงโดยฝ่ายไทยเนี่ย กรณีของเป็นภาพคลิปเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเห็นกัมพูชาเนี่ยก็จะพูดในทำนองว่ามันเป็นการเซตขึ้นมาเองจากฝั่งเราเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนไว้นะครับเพื่อประกอบการพิจารณานะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็คงจะได้พาท่านทูตานุทูตแล้วก็ตัวแทนของสื่อมวลชนบางส่วนนะเข้าไปดูในพื้นที่จริงนะครับในบริเวณพื้นที่จังหวัดนะอุบลราชธานีนะครับ ต่อไป ในประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่ง มันเป็นเรื่องของ ข้อกล่าวหานะครับจากฝั่ง กัมพูชานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยภายในประเทศกัมพูชาเองนะครับหรือพยายามที่จะเอาประเด็นนี้นะครับไป พูดหรือไปแอบบอกกล่าวในเวที ระดับต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ การกล่าวหาว่าฝ่ายไทยนั้นยังมีการใช้อาวุธเคมีอยู่นะครับซึ่งผมจะขออนุญาตนะครับเชิญให้ท่านเรามีผู้เชี่ยวชาญนะในด้านนี้เนี่ยจะมาเป็นผู้ที่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกับสื่อมวลชนนะครับ